สวัสดีครับผม สวัสดี FC พี่น้องทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสรุปผลมัดรวมฮานอยของวันที่ 18 ตุลาคม 2568 นะครับ และเช่นเคยครับผมก็จะเป็นการให้แนวทางต่อของวันที่ 19 ตุลาคม 2568 ครับ แต่ก่อนอื่นใดที่เราจะไปดูการใดๆนั้นเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางการคำนวณสูตรย้อนหลังสำหรับคนชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ขออวยพรให้ FC พี่น้องทุกท่านโชคดี ครับผม ที่เห็นอยู่นี่เป็นแนวทางเมื่อวานของวันที่ 18 ตุลาคม 2568 นะครับ เมื่อวานเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เมื่อวานเราก็มาดูกันเลยนะครับ เมื่อวานผมวางรูดไว้ 3 4 5 นะครับผมนะครับ 3 4 5 ใน 7 หน่อยนะครับผมนะครับใน 7 หน่อย จริงๆแล้วตรงนี้นะครับพี่น้องก็ทราบดีโดยส่วนมากครับว่าเป็นแนวทางสำหรับหน่อยนะครับสำหรับหน่อยในตั้งแต่เช้ายันดึกนะครับ แต่สถิตินั้นผมเช็คให้แค่ 7 หน่อยนะครับผมที่เหลือพี่น้องก็ทำสถิติเองนะครับก็ต้องพูดทุกวันครับผมเพราะมีเผื่อมี FC ท่านใหม่เข้ามานะครับ เข้ามารับชมนะครับสถิติที่ผมเช็คให้ก็คือนะครับผมฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP ฮานอยสามัคคี และฮานอยพัฒนาครับผมเราก็มาดูกันเลยครับ 3 มากี่ครั้งครับ 3 มานะครับผมที่ 38 พัด 36 พัดนะครับ 3 มา 2 ครั้งครับ 4 ครับ 4 มาที่ 49 กิจ 40 พิ 04 วี 04 สา 4 มา 1 2 3 4 นะครับ มา 4 รอบ 5 ครับ 5 มาที่ 85 กานะครับ 5 มา 1 รอบนะครับ 2บวก4เป็น 6 6บวก1เป็น 7 สายตัวรูดตัวช่วยนะครับผมทั้งหมด 7 ครั้งใน 7 หน่อยนะครับ ก็ถือว่ายังเป็นสถิติที่นะครับผม นะครับเป็นตัวช่วยที่ดีมากในแต่ละวันนะครับผมเขาทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยมนะครับผม ทีนี้เราก็มาดูครับในเมื่อสายรูดสายตัวช่วยนะครับสายออกกำลังกายนะครับ เป็นตัวช่วยที่ดีแล้ว 12 คู่เจาะนี้นะครับผมใน 7 หน่อยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ครับผมก็เข้าไปที่นะครับผม 9449 เฉพาะกิจล่างนะครับ เข้าไปที่นะครับผม04เข้าไปที่ 40 พินะครับ เข้าไปที่ 04V นะครับผมเข้าไปที่ 04 สานะครับ เข้าไป3หน่อยนะครับตรง 04 นี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ นะครับ90 ปกล่างนะครับเข้าไป 1 2 3 4 5 นะครับ เข้าไป 5 คู่เจาะนะครับใน 12 คู่เจาะนี้นะครับ ก็แสดงความดีใจ FC พี่น้องด้วยนะครับนะครับ ชุดเต็มก็ไม่ทำให้ผิดหวัง นะครับทีนี้ step นี้เสร็จเราก็มาดู step ที่ผมทำขึ้นมาสำหรับ FC นะครับ พี่น้องงบน้อยตรงนี้ครับที่ผมกำลัง ลากให้ดูนี่ นะครับตรงนี้ ผมเขียนว่าชอบมากนี่คือชอบส่วนตัว ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางให้กับ FC งบน้อยนะครับ วางรูดไว้นะครับผม4กับ5 4เราทราบแล้วตะกี้เราเช็คไปแล้วได้มา4ครั้ง 1 1 ครั้งนะครับเท่ากับ5ครั้งใน7หน่อยนะครับผม5ครั้งใน7หน่อย นะครับผม ส่วนของคู่เจาะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ6คู่เจาะนี้นะครับ ก็เข้าไปที่90ปกนะครับ เข้าไปที่94กิจนะครับ เข้าไปที่04 40 04นะครับ V พิ สานะครับเข้าไปทั้งหมด5คู่เจาะนะครับ5คู่เจาะใน6คู่เจาะ ก็ถือว่านะครับผมเป็นสถิติที่ ดีมากนะครับดีมากเมื่อวานนะครับ ย้อนหลังไปดูสักวันหนึ่งนะครับ ก็ถือว่านะครับผมยังคงเดินดีอีกสักวันหนึ่งนะครับผมก็คงยังเดินดีนะครับ เพราะนั้นก็นะครับผมเราก็ นะครับ ถ้าพี่น้องเห็นว่านะครับผมเป็นแนวทางที่ดีกับพี่น้องก็เข้ามากดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามนะครับ ช่องเลขนาคราชครับผมนะครับ ทีนี้มาดูต่อครับแนวทางของวันที่19ตุลาคม68เป็นอย่างไรนะครับ มาดูกันเลยครับ19นะครับผม วันนี้นะครับสายลูดสายตัวช่วยสายออกกำลังกายผมวางไว้ที่3 4 5นะครับผม3 4 5เรามาดูคู่เจาะกันเลยนะครับ เจาะไปที่35 34 30ครับเดี๋ยวนะครับ เจาะไปที่39ครับ30ครับ นะครับผม45 90 57 40 50 59 25 27ครับผมนี่คือชุดเต็มนะครับแนวทางนอยของวันที่19ตุลาคม68นะครับ ทีนี้มาดูชอบมากกับ งบน้อยนะครับ ชอบมากนะครับผมให้รูดไปที่นะครับผม ให้รูดไปที่ นะครับผม4กับ5งบน้อยนะครับ ก็ให้ไปที่นะครับ34 35 45 59 50 59 50ครับผม แล้วก็25นะครับ นี่คือนะครับผมงบน้อยนะครับ34ก็จะไปชนข้างบนตรงนี้35 45 59 50 25นะครับ เอาละครับผมสำหรับแนวทางนะครับผม ฮานอยรวมของวันที่19ตุลาคม2568ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ก็ขออวยพร FC พี่น้องทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ